ต่อกันเลยนะครับมันเป็นประเด็นที่สังคมถกเถียงแล้วก็ตั้งคำถามว่าจริงๆหนึ่งในคนที่ออกมาพูดค่อนข้างแรงแล้วก็เตือนสติไปยังคุณโน้สอุดมว่าคุณเป็นตลกหากินเข้าใจแต่อย่าใช้เรื่องราวของการบูลลี่คนอื่นมาทำแบบนี้คนที่พูดแบบนี้ก็คือผู้การแต้มนะครับพลตรีดร.วิชัย
ค่ะ
สังข์ประไพอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตอนนี้ผู้การแต้มอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้การแต้มค่ะ
สวัสดีครับผมพลตำรวจตรีวิชัย
ค่ะ
สังข์ประไพครับ
ค่ะผู้การแต้มขาก่อนอื่นเลยขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าผู้การแต้มมีโอกาสได้ดูเดี่ยวของคุณโน้ตเนี่ยจนจบทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ไม่จบเพราะผมฟังเนี่ยผมก็ไม่อยากจะดูแล้วเพราะว่า มันเหมือนเป็นตลกร้ายอ่ะมันตลก คือเอาคนอื่นเขามาบูลลี่อ่ะนั้นก็มาตลกมาเรียกเสียงฮามัน เพราะมันไม่ใช่อ่ะ ผมฟังแล้วผมก็แต่ผมฟังหลายๆมุมแล้วผมมองว่า มันก็เหมือน พูดเปรียบเทียบแล้วก็คือฟังก็รู้ล่ะ คุณไม่ต้องหมายอื่นน่ะคุณฟังผมฟังรู้ว่ามันหมายถึงอะไร
เท่าที่ฟังมีประเด็นตรงไหนที่รู้สึกไม่สบายใจและเป็นห่วงบ้างคะ
ครับ
อย่างผมอย่างแรกนะไม่ใช่ผมดัดจริตอย่างที่คุณไปพูดถึงศิลปินแห่งชาติอะไรต่างๆเนี่ย ผมถามว่า คุณรู้ไหมคนจะเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ย มันไม่ได้เป็นอยู่ง่ายๆนะ ต้องทำความดีความชอบและไม่ใช่เพิ่งทำได้ชิ้นเดียวแล้วเป็นนะ แล้วผมถามว่าถ้าคุณเอาคุณกับคุณเป็นพี่ศิลป์คนที่เป็นศิลปินแห่งชาติมาเทียบกันนี่นะ คุณไม่ได้อะไรเขาเลยนะ คุณเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยฝ่าเขาจะสะสมความดีสร้างชื่อเสียงให้ประเทศเป็นตัวอย่างให้สังคมให้เด็กอะไรต่างๆมากมายนะแต่คุณเนี่ยทำอะไรรู้ไหม ไปตลกเอาคนอื่นมาแซะมาตลก มากระแนะกระแหนและเสร็จแล้วคุณก็กลับบ้านเอาหอบตังไปนะ คุณนึกลงเพียบอย่างนี้ที่แล้วคุณก้าวไป กระทบกระแทกกันแล้วไม่ต้องผมพูดถึงแค่ผมแม่อาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยคนรู้แล้วว่าท่านมีฝีมือยังไง ท่านยังเดือดอย่างแค่ผมถามว่าเอาแค่หวังเตะแล้วกัน คุณรู้ไหมหวังเตะ
ค่ะ
ตลก อะไรนะเขาเรียกอะไรเพื่อ ลำตัดอะ
ค่ะ
ครับ
คุณโชคดีท่านเองพอคุณพูดแล้วคุณตลกแล้วคนเชื่อแล้วคุณก็เคยมีประวัติว่าคุณบอกยากจนนับถือพ่อแม่นับถือคนโน้นนี้แล้วมาวันหนึ่งคุณบอกเด็กคุณไม่ผู้ใหญ่ไม่ต้องทำตัวให้คนและทำแค่ไว้กับคนไหว้ ก็พอแล้วอันนี้แสดงว่าคุณมีตังค์แล้วแล้วคุณก็ไม่เคยนับถือ ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วยังไงหรือคุณไปดูเทปเก่าๆคุณก็พูด ถึงเรื่อง พ่อของแผ่นดินคุณก็พูดอีกมุมหนึ่งแต่พอวันนี้มาคุณก็พูดอีกอย่างกูไม่พอเพียงละ อะไรอย่างเงี้ย นะ
ครับ
แต่ที่ตามเทปเนี่ย
มันขออนุญาตครับผู้การแต้มบางคนก็มองว่ามันไม่เป็นการตีความเลยเกินไปไกลหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าดูในเนื้อหาบริบทจริงๆมันเหมือนว่าคุณโน้ตเขาจะเล่นตัวเขาเองว่าตัวเขาอะพอเพียงไม่ได้เขาทำไม่สำเร็จ
คุณ ไม่ ก็มาพอเพียงไม่ได้หรือคุณจะพูดทำไมอ่ะ ผมว่าเขามีเจตนาทุกเรื่องอ่ะคุณโน้ตอ่ะ คุณต้องไปดูที่
อืม
อืม
ตั้งแต่ ล้อคุณตู่เขาก็ทำเป็นประเด็นเพื่อจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองไง เรื่องในเงินน่ะพอทำเสร็จแล้วเขาก็ได้เงินใช่ไหม คนเก็บตังค์คุณเก็บตังค์เขาใช่ไหม แล้วคุณก็ลุงตู่มาล้อยมาคุณแล้วผมถามว่าลุงตู่คุณกับลุงตู่ไปเทียบที่ว่าลุงตู่ทำประโยชน์ให้ชาติบ้านเมืองอะไรอาจจะพูดผิด พูดไม่อะไรก็แล้วแต่ แต่ลุงตู่ทำประโยชน์บ้านเมืองกับคุณกับลุงตู่อ่ะคุณไปเทียบเนี่ย คุณไปเทียบกับเขา
อืม
กับโน้ตกับลุงตู่เนี่ย ให้โน้ตเอาสมองคิดที่ว่าคุณ กับ ลุงตู่ใครทำประโยชน์มากกว่ากัน
ครับ แต่ผู้การครับหลายคนก็มองว่ามันก็เป็นอาชีพ คือ stand up comedy มันก็เป็นอาชีพที่ต้องพูดแซวพูดตลกร้ายพูดกระแนะกระแหนคนอื่นเพื่อให้มันตลกขบขัน
ก็อาชีพ ก็นี่คุณไปพูดทำไมล่ะคุณตลกอย่างอื่นก็ได้นี่ คุณก็ตลกอย่างอื่นก็ได้นี่ทำไมล่ะคุณต้องไปบูลลี่เขาในนั้นรู้สึกจะมีพูดถึงเรื่องผู้หญิงหากินด้วยมั้ง ผมไม่ฟังแต่คนเล่าผมฟังคุณก็ลองไปดูดิ
เป็นเรื่องเต้นอาโกโก้ครับ
ไป บูลลี่เขาทำไมอ่ะ แล้วคุณไปยกลิซ่าพอลิซ่าดังคุณก็ไปยก ใคร เด่นใครดังก็ไม่เป็นไรหรอกก็คุณก็พูดถึงได้แต่คุณไม่ต้องเอาคนเด่นคนดังแล้วมาเปรียบเทียบได้คนที่ไม่เด่นไม่ดังอ่ะ ประเทศไทยมีเด่นดังอย่างที่คุณเอ่ยนี่กี่คน กับไอ้ที่คนเขาไม่เด่นดังคุณก็มาบูลลี่เขาแล้วคุณมันไม่ถูกอ่ะผมว่ามัน แล้วเขาทำทุกอย่างเพื่อ ไม่รู้ว่าผมว่ามันเพื่อมี agenda หมดออกมาแต่ละเรื่อง
โอ้อย่างนี้ผู้การมองว่ามี agenda
โอ้ ผู้การมองไปไกลว่ามี agenda แอบแฝง
ยังไงบ้างคะพอจะเล่าได้ไหมคะ
agenda ก็คือเขาทำอะไรเขาก็ต้องเรียกแขกเรียกเงินเรียกทองนี่
ครับ
เขาได้ค่าแสดงเขาเป็นคนจัดแสดงเองเขาค่าอะไรอย่าง ก็อย่างนี้เขาไม่มีความคิดอะไรเลยเวลาเขาออกคอนเทนต์อะไรมาเขาก็เพื่อให้คนไปดูเยอะๆจะมาได้กำไรเยอะๆก็แค่นั้นแหละ
คือผู้การกำลังจะชี้เป้าว่าการแสดงเหล่านี้ถูกคิดมาแล้วคำพูดเหล่านี้จะต้องกลายเป็นประเด็นดราม่าถูกคิดมาแล้วมี agenda แอบแฝง
คุณไม่ ก็คุณเป็นเขาแสดงกี่รอบคุณต้องพูดแบบนั้นน่ะคุณจะไม่คิดยังไง ห้ารอบเขาก็พูดแนวนั้นน่ะ อ้าว คุณเคยดูเก่าๆดิคุณเคยดูเก่าๆดิกี่รอบเขาก็พูดแนวนั้นน่ะ
ครับ ก็คือมันเป็นหลายคนก็บอกมันเป็นสไตล์หลายคนก็บอกว่ามันก็ต้องทำแบบนี้ไม่งั้นมันขายไม่ได้ อืม
ก็ผมก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงก็สไตล์ก็สไตล์ผมก็บอกคุณก็ไม่ว่าอะไรคุณจะเป็นสไตล์ยังไงผมก็ไม่ว่าอะไรแต่คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ คุณโน้ต50 กว่าแล้วนะ
ครับ
แล้วคุณทำไมไม่พูดในทางที่มันสร้างสรรค์มั่งอ่ะ
ผู้การแต้มขาจากประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะโหหลายวันแล้วก็มีหลากหลายประเด็นมากผู้การแต้มคิดว่าสังคมเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างคะผู้การคะ
อืม
คือสังคมบ้านเราเนี่ยก็จะเอาถึงว่าโอเคคนรุ่นใหม่เด็กคุณนั้น คุณคิดว่าคุณจะสอนเด็กรุ่นใหม่ในมุมไหนอ่ะ เด็กรุ่นใหม่เรามีความคิดอิสระ เราห้ามไม่ได้อยู่แล้วความคิดเด็ก มันก็ไปตามยุคตามวัยของเขาแต่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เราจะทำเติมให้ต่อไปงั้นไหม อันไหนเรากระตุกได้กระตุกบ้างเลยมา
อืม
อันไหนเป็นตัวอย่างที่ดีเราเป็นตัวอย่างได้บ้างเลยมา เราก็คิดได้ไหมล่ะ อย่างผมจะทำให้บ้าๆบออะไรก็ได้ไหมอย่างนั้นเลยแล้วก็ ให้โซเชียลมาโอ้ย ออกมี จะไปทำอะไรไม่มีแต่ผมมองว่ามัน ไม่เหมาะสม ใครจะมาคุณไปดูที่ผมพูดที่มันไม่เหมาะสม
อืม
และผมพูดบอกว่าให้ผู้ใหญ่ทำตัวไว้ให้เด็กไหว้ก็พอแล้ว ซึ่งถ้าเกินพูดอย่างนี้สักวันหนึ่งคุณหมดยุคแล้วใครก็จะเด็กมันก็บอกไม่ไหว้แล้วเพราะคุณโน้ตก็เคยบอกเนี่ยและถามที่การไปพูดอย่างเงี้ยมันทำให้เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ย ไม่เคารพกันไหมอ่ะแล้วก็
อืม
มันเป็นเหมือนเป็นความรุนแรงไหม ไปหรือเปล่าล่ะมันเป็นตลกร้ายไหมล่ะ
อืม
ถ้ามันเป็นตลกที่ สร้างสรรค์มันก็ร้อยแบบหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
ผู้การแต้มคะแล้วถ้าสมมติว่า
พ่อแม่
เราไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะคะถ้าที่สุดแล้วคุณโน้ตขยับ
อืม
ออกมาบอกกับสังคมว่าคือไม่ได้มีเจตนา
เจตนา
ไม่ได้ตั้งใจกับเรื่องนี้จริงๆเนี่ย
อืม
พอจะ
เข้าใจได้
เข้าใจ
ก็ไม่เป็นไร
ให้อภัยได้ไหมครับ
แล้วก็รับฟังได้ไหมคะ
ก็เขาก็เอาอภัยได้อยู่แล้วเขาผมไม่ได้มากที่แบบว่าจะอภัยไม่ได้ไม่ใช่แต่ผมเพียงแต่พูดว่าคือมันไม่เหมาะไม่งามเท่านั้นเอง
อืม
ในความรู้สึกผมอะคือเราเป็นตลกไม่ใช่ว่าตลกแล้วไปเอาคนอื่นเขามาล้อแล้วสนุกเฮฮาคุณไม่คิดอะผมถามว่าทุกสมัยคุณล้อลุงตู่อะผมถามเมียลุงตู่คิดยังไง คุณคิดไหมว่าลูกสาวลุงตู่คิดยังไง ตระกูลลุงตู่เขาจะคิดยังไงคุณคิดบ้างไหมอ่ะ
ครับแต่
หรือคุณบอกว่าล้อเลียนได้ เป็นการล้อเลียนตลกเฮ้ย อย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เข้าใจในมุมมองของผู้การ
แต่ว่าถ้าเกิด
ก็มีประเด็น
แต้มว่ามันเป็นสังคมไทยด้วยอ่ะครับ
ผมถามว่ายังไง พูดถึงลุงตู่กับโน้ตคนทำประโยชน์ ก็คุณก็ไม่ถึงอะไรสปีกระผีเดียวของลุงตู่ ผมถามอายุ ลุงตู่ก็เป็นพี่คุณจะเป็นพ่อคุณก็ได้คุณก็เอามาล้อเล่นอีกอ่ะ แล้วบอกสังคมบอกนี่เป็นตัวอย่างที่ดีอ่ะ บางครั้ง ไปดูเก่าๆลามไปถึง โอ้ยอย่าให้พูดถึง
ครับอ่ะงั้นก็ประมาณนี้เข้าใจในมุมมองของผู้การแต้มที่อยากจะฝากนะครับว่า
ใช่ไหม คือทำอะไรตลกก็คือผมพูดแบบตลกก็ตลกได้แต่บางทีบางอะไรควรไม่ควรเนี่ยมันควรจะหลีกเลี่ยงได้
ครับ ครับครับ
จะไปอ้าว จะบอกว่าไม่อดออมคำว่าอดออมนี่ใครก็ได้
อืม
อะไรก็พูดไป แต่พอคุณบอกพอพูดตรงนี้แล้วคุณไปมองเนื้อหาทั้งเรื่องแล้วคุณจะรู้เลยว่าอ้าวอ๋อมันหมายถึงอย่างนี้ดีกว่าคุณจะไปเอาว่าคนรวยมาเป็นตัวอย่างไม่ใช่หรอกคุณมองลึกมองไปรวบ มองทั้งเรื่องแล้วคุณก็จะรู้ว่าไอ้นี่มันหมายถึงเรื่องอะไร
สุดท้ายท้ายสุดผู้การแต้มอยากฝากอะไรไหมคะเพราะว่าในออนไลน์เดือด
อย่ามาพอ
<laughs> ในออนไลน์นี้ต้องบอกว่าเดือดมากคอมเมนต์ก็มี
ผมก็คือเราคือก็ฝากทุกคนน่ะบอกฟังมันก็มีสติก็อย่างที่พูดมีสติแต่ผมไม่อยากจะพูดถึงคนฟังหรอกผมพูดถึงคนที่พูดมากกว่า ทุกคนฟังมันต้องทั้งมีทั้งเหตุทั้งผลน่ะคนนั้นก็ชอบไม่ชอบมันเป็นประเด็นได้แต่ผมอยากจะพูดถึงคนพูดว่าควรจะ ทำรู้สึก ทำตัวยังไงอายุมากแล้วอันไหนควรไม่ควรไม่ใช่แต่เอาใจรุ่นใหม่จะเอาใจแต่รุ่นใหม่แล้วพวกเราก็ไปทำแบบเนี้ยที่บอกเอาใจรุ่นใหม่แล้วเราก็ไปสั่งสอนแบบเนี้ย แล้วรุ่นใหม่โตขึ้นมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ครับ
ถ้าเราจะเอาใจรุ่นใหม่เราก็สอนทางที่ดีได้ไหม ก็ตลกในทางที่ดีมีเยอะแยะไหมอ่ะแต่สมัยตอนต้นๆสมัยโน้ตดังใหม่ๆมันก็ไม่ใช่ตลกแบบนี้อ่ะ ใคร มันไม่ใช่ตลกเอาผู้หลักผู้ใหญ่ตอนหลังเนี่ยผมมองว่าเขาเอาคนผู้หลักผู้ใหญ่หรือเอาคนมาบูลลี่มาก มากขึ้นน่ะ
อืม
มันมากขึ้นน่ะในความรู้สึกผมอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
เอาละค่ะได้เห็นมุมมองนะคะ
ครับ
ครับ
ของผู้การแต้มนะคะขอบคุณมากเลยที่เข้าสายแล้วก็มาแชร์มุมมองกันในวันนี้นะคะขอบคุณนะ
ขอบครับ ขอบพระคุณครับ
ครับครับ
คะ ค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี